สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ ผ่านมาที่นายฮ้อยเเม่ง บอกว่าสิพามาเบิ่งงัวเหมาฝูงอีกฝูงหนึ่งครับเนี่ย ครับมื้อนี้นายฮ้อยเเม่งก็พา มาจับงัวฝูงว่า ยี่สิบหก ตัวเด้อครับมื้อนี้ก็ได้ ซุ้มนั่นก็ เพิ่นเหมาไปต่อก็มีงัวตัวอยู่อยู่บ้านแล้วครับมื้อนี้ก็ กำลังสิเตรียม ไล่งัวเบิ่งก่อนครับว่าสิจับจับแบบใด สิตั้งคอกบ่อนใดดี กำลังเช็ค เบิ่งตัวงัวอีกเที่ยหนึ่งครับ ว่ามัน ยังอยู่ครบบ่ บัดเที่ย มัน เข้าคอกบ่หมด ก็ไล่นับ งัวอีกเที่ยหนึ่งครับว่ายังอยู่ครบบ่ บัดเที่ยมันติดฝูงคนอื่นไปตอนเพิ่นไปเลี้ยงหรือว่ามันงัวน้อยออกไปนอกคอก ไปอยู่รอบฝูงข้างๆนับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ เตรียมกำลัง สิเอาแผงลงแผงเหล็กมา เอาคนงานมาทีมงานมาซอยกันขึ้น ตัวผู้เพิ่นก็สวยครับตัวนั้นนะ เพิ่นซื้อมาตั้งแต่ มันน้อยๆพู้นล่ะครับ กำลังว่าสิหัดตะปีนพู้นล่ะ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดพ่องัวซื้อมา จากทางไหนบุเนี่ย โดยความที่ว่า เพิ่นขายนี่ก็ พื้นที่มันแคบแล้วก็ คนเลี้ยงก็เริ่มมีอายุครับเนี่ยเริ่มตามงัวบ่ทัน ลูกเต้าเพิ่นว่าก็ตัดสินใจว่าขายไปซะว่าซั่นเพิ่นก็ห่วงเสียดายของเพิ่นอยู่ นี่ก็ไล่ซี่ถามเบิ่ง นับแล้วก็ถามเบิ่งแม่แม่ลูกตัวใดครับเนี่ยบัดเที่ยบ่ต้องไปสังเกตยาก บ่ต้องสิไปสังเกตยากว่าแม่มันตัวใดลูกมันตัวใด บัดเที่ยเพิ่น มีคนอยากแบ่งไปเลี้ยงก็สิได้แบ่งให้เพิ่น ได้บ่อนแล้วครับเนี่ยก็เอาแผงเหล็กตั้ง พิงเสาทั้งพี่ล่ะ เอาจากมุมหนึ่งมุมทางพุ่นก็เป็นคอกเหล็กอยู่แล้ว ทั้งพุ่นก็เป็น เหล็กผสมไม้ครับทั้งทั้งหลังก็ได้ กำลังให้ทีมงานตั้งคอกตั้งแผงเหล็กอยู่ มีงัวขาวอยู่ บ่จักกี่ตัวแล้วครับพี่น้องฝูงนี้ก็ได้ มีแม่เฒ่าแม่เดียวล่ะแม่แม่เก่าแม่แก่เพิ่นแม่คอก เนี่ยแม่หนึ่งแล้วก็อีเฒ่าพุ่นละแม่หนึ่ง แต่ก็ให้ลูกแดงครับสองแม่ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ให้ลูกดีครับเนี่ย แม่ขาวสิก็ให้ลูกแดง แต่สุดน้อยๆที่ว่าเห็นนะครับ สุดนี้มีตัวแม่อยู่ปนอยู่ประมาณ แค่สองตัวสามตัวครับเนี่ย ลูกสุดน้อยๆมันรุ่นนะ ส่วนมากสิเป็นตัวผู้หลาย สุดก่อนว่าตัวแม่หลายซั่นเพิ่นว่า เนี่ยไล่ตอดเข้ามาให้มันอยู่ในขอกแคบๆลงมาครับบีบลงมาเรื่อยๆ ขอบเพิ่นก็ เอาไม้แซมหน้าเอาเหล็กแซมแม่ครับมันโดดแล้วครับเนี่ย ทางพี่กับนายฮ้อยเเม่งก็เอาคอกนายฮ้อยเเม่งมาแปะไว้ แผงเหล็กที่ว่าไล่ขึ้นนะครับเนี่ยก็ หนีบขึ้นไปทีละสุดละสุด นี่ก็กะประมาณตัก สองรอบนะครับใส่ใส่จักสองรอบแล้วที่หมด เนี่ยอีแม่เฒ่ามันนะครับนะมันขึ้นมามีแม่เดียวแล้วแม่คอกเพิ่นนะ แม่ขาวๆเนี่ย เป็นแม่เก่าแม่แก่ เพิ่นก็ค่อย เก็บแม่ขาวขายออกมั่งมันเฒ่าแน่อีหยังแน่เพิ่นก็ขายออก อืมขึ้นไปแล้วครับมันก็ค่อยกันแย่งสิล่ะ มันก็บ่เคยขึ้นรถจักเที่ยนะครับพี่น้องตัวใด บ่เคยขึ้นมันก็อยากขวางทางหันลี้หันขวางซั่นล่ะ แนวงัวซุ่มเลี้ยไอ้เพิ่นบ่ได้ซื้อมางัวงัวลูกคอกเพิ่นทั้งนั้นซุมซุมนี้ก็ได้ นายฮ้อยเเม่งก็ลุ้นอยู่ว่า อี งัว แม่คอกมันสิโดดบ่ว่าซั่น สุดท้ายก็ดีใจครับว่ามันโดดอยู่ ว่าบ่เคยไปไอ้ออกคอกไปทางไหน เนี่ยตัวนี้มันยังบ่เห็นบ่อนขึ้นครับยังแล่นไปแล่นมาอยู่เดี๋ยวให้มันตั้งตัวได้ก่อน เดี๋ยวมันเห็นทางขึ้นมันก็จะขึ้นดอก อืมมันก็ยังสิหมุนทั้งพี่อยู่ มัดให้แน่นๆเด้อครับพี่น้องนี่ไล่ขึ้นจังซี่ เอาเชือกใหญ่ๆมัดให้ดีๆโลดบางเทื่อมันก็ทงเดี๋ยวบางเทื่อสิกระเด็นใส่คนพร้อมคอกมันก็ได้ จับคอกแน่นๆเหยียบดีๆอืม กระแทกคอก เดี๋ยวก็สิตกคอกกันล่ะเดี๋ยวมันก็เห็นครับแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ค่อยต้อนมันเอามาทีละสุดทีละสุดนี่ล่ะพี่น้องเนี่ย คันแม่นเอารถใหญ่มาคันแม่นเฮ็ดคันก็เสียเวลาเฮ็ดเนินดิน อันนี้เห็นว่ามันบ่ อยู่ไกลบ้านปานใดนายฮ้อยเเม่งก็ไล่มันขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ ทางทุ่งนาหลังบ้านเพิ่นก็ลงบ่ได้ คันแม่นลงทางพุ่นได้ก็สิต่ำๆครับพี่น้องอะเสมอรถพอดีแหละบัดนี้ก็ ทางรถมันแคบมันเข้าไปยาก ก็เลยเอามันบ่อนนี้เลยหน้าคอกนี่เลยครับเนี่ย มันเป็นงัวเถากลางๆครับพี่น้องบ่แม่นเถา ใหญ่ดอกงัวสุดเนี่ยเถากลางๆแต่ว่าให้ลูกดีแท้ๆ งัวทั้งหมดมีงัวอยู่แค่ แม่แม่มันเลยนะครับมีอยู่แค่ เก้าสิบเก้าแม่สิบแม่นึงครับเนี่ย พอตอนเคยแล้วก็มาทายใส่รถอีกคันนึงอีกคันนี้มันสูงครับ ก็เลยเอารถสาลี่ไล่ขึ้นมาก็มาทายใส่คันนี้ไว้ จอดรอกันอยู่ทางเนินล่ะ หุบบ้านเพิ่นก็เลิกเลิกบ่นี่ก็ได้กับถนนก็ได้มันเป็นหุบลงไป ขึ้นมาแล้วก็มาทายใส่คันนี้ไว้ ราคาก็เบาๆครับพี่น้องเนี่ย ถึงเล็กน้อยใหญ่ฝูงนี่ นายฮ้อยเเม่งปิดเพิ่น สองร้อยสี่สิบสองคะแนนครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับเนี่ย ไป งัวยี่สิบหกตัว ไปบวกลบคูณหารเอาครับ ว่าตกตัวเท่าไหร่ ค่าคนงานพร้อม ค่าคนมาซื้อพร้อมยังบ่ได้ยังบ่ได้บวกไปครับพี่น้องเนี่ยนี่ ค่าซุมทีมงานเพิ่นนี่แหละให้เพิ่นมาซอยขึ้น ก็บวกค่า คนขึ้นคนหยังไป ตั้งแต่ที่ว่าซื้อเพิ่นละสองร้อยสี่สิบสองคะแนน ก็ไปหายี่สิบหกออก เบิ่งตัวใหญ่ก็คือถือแล้วครับพี่น้อง เบิ่งบักเปรี้ยวใหญ่ก็คือว่าถือแท้ครับคันเบิ่งตัวลูกกระแบก็มีอยู่ ห้าหกตัวมั้งครับนะลูกน้อยๆนะ ได้สองเดือนเนี่ย ยังบ่ยังบ่ฮอดเดือนอยู่สองตัวครับ ก็เบิ่งจังซั่นก็คือว่ามันแพงครับพี่น้องก็พอพอไปพอมาหั่นล่ะ คันมันเป็นงัวเฒ่าใหญ่ก็สิไคแน่อยู่ดอกแต่นี่งัวเฒ่ากลางๆแต่ว่า งัวฝูงนี่ให้ลูกดีแท้ๆพอถึง ครบรอบปีก็ออกลูกออกลูกมีพ่อฝูงจะทับติดง่ายๆ พ่อฝูงก็มีคน มีคนจองแล้วครับเนี่ย พอได้ยินข่าวว่านายฮ้อยเเม่งเหมากัด มีคน จองพ่อมันนั่นล่ะคนนั้นก็สิเอาคนนี้ก็สิเอาว่าซั่น สุดท้ายผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับเนี่ยราคาก็ ไปกันตาม บวกกันนิดน้อยครับธรรมดาครับ บอกไปเลยก็ได้ครับพี่น้องนะพ่องัวนะ นายฮ้อยเเม่งยังสดอยู่ครับยังหนุ่มอยู่งัวจากสี่ขวบนี่แหละสี่ขวบ สี่ขวบน้อยๆนี่แหละยังทับงัวได้อีกอีกหลาย ปิดไปสี่สิบสามแต้มสี่สิบสามคะแนน พ่องัว ก็แบ่งเพิ่นไปอีกออกเที่ยนึงครับ เพิ่นก็สิไปลงพ่องัวคือกัน หัวกันเบาๆมีงัวนาง ไก่ผสมอยู่ สองตัวครับเนี่ยเนี่ยตัวมันตัวมันโกงครับเนี่ยมันบ่ยอมขึ้นรถพี่น้องเบิ่งเอา นี่แหละ ตัวปัญหาแล้วตัวเนี้ย หมุนซ้ายหมุนขวาทิ้งตัวนอนพร้อม เสียเวลากับงัวที่โดนเนี่ยความสูงของมันนะครับต้องต้องพุ่งขึ้นรถก็ได้ ถนนเขาหมู่ไอ้หมู่บ้านเพิ่นบ่อนเลี้ยงงัวเพิ่นก็ยังเป็นลูกรังอยู่ มันเป็นคลองส่งน้ำ คลองส่งน้ำครับมีถนนสองฝั่งอะแต่ ส่วนมากคนสิแล่นฝั่งพี่ส่วนฝั่งพุ่นบ่ค่อยแล่นดอกน้ำตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยมาดอก ขึ้นมาถ่ายกันอยู่เทิงหมดเลยครับ พอเลี้ยงได้ครับมี งัว สดๆหลายตัวอยู่ครับเนี่ย นี่นะครับซุมทีมงานก็เตรียม กลับบ้านกันแล้วครับสุดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวสิกลับมาอีกเที่ยวหนึ่ง ยังไปบ่หมดครับเนี่ยเอาเที่ยวนี้ไปลงก่อน จอดเบิ่งแป๊บนึงครับว่าขามันหลอด ลงรถแล้วสั่น ก็เลยจอดเบิ่งว่า ก็เลยเอาขามาขึ้นก่อนวันนี้มาลงบ้านนายฮ้อยเเม่งแล้วเด้อครับเนี่ย เนี่ยเป็นเท้ากลางๆครับแต่สดดีแท้ๆงัว งัวก็มีแม่เฒ่าแม่เดียวแค่ ลูกสองตัวตัวที่สองครับเนี่ยซุ้มตัวเฒ่ามันก็คาดออกหมดแล้ว ถึงงัวซื้อตัวยัดคอกคอกสิแตกครับพี่น้องบ่นี้ก็ได้ คันที่เฮ็ดคอกใหม่ก็สิบ่มีแผงเหล็กอีก ก็จะได้ลงทุนไปอีกครับเอาที่ว่าพอดีพอดีครับเพิ่นก็ถามว่าเขาจะบ่เฮ็ดคอกเพิ่มอีกบัดเที่ยบ่มีงัวใส่ก็มีครับตอนบ่มีงัวก็ ก็คอกเฮ็ดจงโปงอยู่คือกันล่ะ มองซื้อบ่ได้คันมองซื้อหลายก็ แน่น ข้างในพุ่นก็มีครับ อันนี้ก็ยัดกันไว้ก่อน ขยายคอกกว้างๆโลดเพิ่นก็บอกอยู่ แผงเหล็กก็หมดค่าเฮ็ดคอกกันมันต้องแยกกันไว้ครับบางเที่ย มันมี งัวมาคนละบ่อนแหน่บางเที่ยเอามาอยู่นำกันก็มันยังบ่ถือกันสิมันก็ซนกัน เนี่ยมีแม่เฒ่าแม่เดียวเลยครับเนี่ย แม่ลูกครับแม่ลูกน้อย ใส่รถมาอีกคันหนึ่งนั่นนะบ่ยังบ่ขาดคำอยู่ครับพี่น้องนะ ลงมาสิก็มาซนกันอีกแล้ว เออนี่งัวซื้อเป็นแยกตัวเพิ่นมาก็มาลงไว้คอกเดียวกันก่อนมันบ่มีคอกใส่ แผงเหล็ก แผงเหล็กสุดหนึ่งก็เดี๋ยวที่มาตั้งแยกคอกนะครับนะที่ว่าเอาไปล้อมงัวขึ้นนะ เขาจะที่มาคัดงัวออกว่า เนี่ยซุ้มตัวผู้ก็มีที่ไปซื้อมาจากบ้านอื่นอายุดีๆที่ว่าผสมอยู่นะ ซุ้มสีหมอก ราคาก็เบาๆครับซุ้มสีหมอกนะนี่ก็ทีมงานเพิ่นก็อุ้มแล้วครับเนี่ยงัวน้อยเอาแยกรถไปตั้งหาก เดี๋ยวตัวใหญ่มันสิเหยียบ จับหูได้เพิ่นอุ้มขึ้นรถเอาไปรถ แยกอยู่ตัวไผตัวไอ้ บ่ให้อยู่กับแม่มันกับตัวอื่นเดี๋ยวมันสิเหยียบกัน มาเอาสุดหลังแล้วครับเนี่ย สุดงัวน้อย มีแต่วัยรุ่นแข็งแรงครับเนี่ยจับโยนขึ้นโยนขึ้น เนี่ยเหลือ บ่จักกี่ตัวครับไอ้เที่ยวสองก็ได้เหลือบักเกเปรี้ยวใหญ่บักเกี้ยวใหญ่อยู่นี่แหละ นี่เห็นตัวนี้ก็เห็นเป็นแม่งัวนะครับหันหน้ามานี่ก็ได้เนี่ย ลูกมันยืนอยู่ข้างๆลูกมันก็ใหญ่เติบไปละบ่แม่นตัวนั้นลูกอีกตัวนึงนะ เออตัวน้อยๆสิก็ มีลูกก็เร็วปานงัวนาง เถามันบ่ใหญ่แต่ว่าพระพอมันให้ลูกแดงทุกตัวเลยครับเนี่ย ขนาดงัวขาวยังให้ลูกแดง เดี๋ยวเที่ยวนี้ก็ดีเหมือนแล้วครับเนี่ยเอา ซุนซุมสุดลูกมัน ขึ้นก่อน แม่ลูกก็เปิดกันไว้เบาๆครับพี่น้องเนี่ย แม่ละบ่ฮอดยี่สิบคะแนนก็มีคันลูกน้อยอะ ถ้าอีขาวหั่นก็แค่ สิบคะแนนน้อยๆก็ นายฮ้อยเม่งก็ปล่อยออกแล้วครับนะก็ตีไปส่งเนี่ยเลยครับนะ ก็เลี้ยงได้คือกันล่ะแต่ทีนี้ว่าก็ตีไปต่างนี่คันคัน เอาแพงเพิ่นก็บ่มีคนเอาไปเลี้ยงจังว่าแล้วมันเฒ่า สิบกว่าคะแนน ซุ้มแม่สดๆแน่ก็ บ่ข้ามยี่สิบคะแนนไปได้ครับอย่างงัวเฒ่าเนี่ย ลูกมันก็รุ่นๆประมาณจัก ซุ้มที่เห็นแล้วล่ะลูกมันจักตัวใดเป็นตัวใดครับตอนนี้วุ่นวายอยู่ อันนี้มีตัวผู้รุ่นครับแล่นอยู่หั่นนะ อืมตัวน้อยก็จับขึ้นไปแยกรถไปก่อน พ่อใหญ่แพ่งมันก็มาซอยได้ครับนั่นนะคนที่ว่า จะจอยเสีย หลายหลายก็ได้ มาซอยจับขึ้น นี่กำลังใหญ่ไอ้ไล่แง่ตอนขึ้นอยู่ครับเนี่ย ซุ้มแม่สดๆก็บ่ฮอดยี่สิบแต้มดอกลูกมันก็ซุ้มที่จับขึ้นแหละจักตัวใดแน่ก็ประมาณ ยี่สิบแต้มรอดยี่สิบแต้มนะครับพี่น้อง ยี่สิบคะแนนนั่นแหละ เป็นจะเลี้ยงครับสุดนี้ก็ได้ราคาเบาๆเอาไปเก็บไว้ได้ เนี่ยตัวผู้ใหญ่มันโกงครับบ่อยากจะขึ้นเนี่ยพากันดันขึ้นมันก็บ่ยอมเนี่ย ถึงเอา เนี่ยมันตัวใหญ่เนาะซอยกันดันเนี่ยก็บ่อยากจะฟังดอก ไปพอปิดคอกได้แล้วใครแน่อยู่ดอก เดี๋ยว ไอ้ตัวผู้พ่อมันนี่สิแยกขึ้นที่หลังครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเหยียบงัวน้อย มันแคบก็ได้ เดี๋ยวไล่มูนี่ขึ้นให้เรียบร้อยก่อน พี่น้องก็ไปบวกลบคูณหารเอาเด้อครับว่าตกรายเท่าไหร่ พิจารณาเบิ่งมันถูกหรือมันแพงปานใด มาแบ่งกันได้ครับพี่น้อง ราคาก็บวกกันนิดหน่อยครับคันบ่มีค่ารถค่าลาก็บ่ได้บวกกันหลายดอกคันไปส่งไกลก็ ค่ารถมันก็สิแพงอย่างว่าล่ะคันซื้อทางไกลก็ได้ คันซื้อกันระยะบ่จักกิโลนี่ก็ พอได้อยู่ครับคันซื้อหลายโตมันก็สิไคแหน่อยู่ดอก คันเอาไปเที่ยวหนึ่งไปได้หลายโตจั่งซั้นนะ คันแม่นซื้อตัวเดียวสองตัวจั่งซั้นก็ไปส่งกัน ไกลๆที่เป็นจัก ร้อยสองร้อยโลนี่ก็มันก็ค่าน้ำมันค่าหยังแพงไปอีก อย่างนายฮ้อยเม่งว่าล่ะ คันแม่นบ่ซื้อหลายโตแท้ นายฮ้อยเม่งก็แนะนำให้ซื้อแถวๆบ้านก็ได้ครับบ่ต้องไปซื้อไกลดอก คันจั่งซุมนายฮ้อยเพิ่น หรือ เพิ่นมีรถคันใหญ่ๆก็แล่นมาซื้อไกลๆได้ครับนะเที่ยวหนึ่งก็เอาไปเป็นสิบสิบโตจั่งซั้นนะ มันก็ถือว่าบวกลบคูณหารก็บ่เปลืองค่าน้ำมันหลายปานใด ยี่สิบหกโตสองร้อยสี่สิบสองคะแนน ยังบ่ รวมค่าคนพามาซื้อเด้อครับเนี่ย คนพามาซื้อกับทีมงานเพิ่นมาซอยจับนี่ล่ะ นี่ก็เป็นหมอครับเนี่ยผสมเทียมผสมหยังน่ะเพิ่นว่างงานเพิ่นก็มาซอยสิได้มาตรวจท้องพร้อมว่าตัวใดมันท้องบ่ท้อง คนหันหลังครับเนี่ย เพิ่นก็ ว่างก็ให้เพิ่นมาซอยเพิ่นก็มาครับ เป็นรุ่นน้องนายฮ้อยเม่งครับ อืมจับต้อนใส่ ขึ้นมาครับมันหลวมก็เลยสิเอาตัวไอ้รถคันนั้นไปขึ้นแบบไอ้บักเปี้ยวใหญ่ ก็ บ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่าแม่งัวส่ำนี้มันให้ลูกที เผลอแป๊บเดียวครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้มันบ่มีหมู่อยู่ตัวเปรี้ยวใหญ่เนี่ยครับในคอกมันบ่ค่อยดีอยู่ข้างๆเนี่ย เห็นห้อยบ่ครับพี่น้องทั้งหน้าน่ะห้อยคอกไอ้เหล็กไอ้ยุบๆเนี่ยนะมันดันคอกออก โดดออกไปเลยปล่อยไว้ตัวเดียวก็ได้ กับคอกมันครับว่าแล่นออกได้ก็บ่ไปไหนแล้วก็วนอยู่รอคอกอยู่ล่ะ มันบ่ได้แคะบ่ได้หยังดอกเห็นมันมันบ่มีหมู่อยู่มันก็เลยอยากออกได้เวลาสิปล่อยไปกินแล้ว ซื้อกันตอนเช้าจับกันตอนเอ้ยซื้อกันจับมาจับกันตอนเช้าครับเนี่ย มันก็แล่นอยู่รอคอกว่าสิไล่เข้ามาคอกทั้งพี่แหละหน้าคอกพี่ เอาเสียกไปแล้วครับเนี่ย พ่อใหญ่แพ่งเพิ่นก็ถือเสียกลงไปแล้วว่าสิต้อนให้มันเข้า มาทางหน้าคอกทั้งพี่ บ่มาครับพี่น้องแล่นออกข้างหลังพุ่นแล้ว พ่อใหญ่แพ่งเพิ่นควงแม่นครับโยนเทื่อเดียวเข้าเลย บัดนี้ก็เอาเสียกข้าวมาต่อ ตัวแรกนายฮ้อยเเม่งก็ว่าสิมันสิบ่ออกคอกก็สิไล่มันก็สิขึ้นบัดนี้ก็ ออกไปแล้วก็ควงไว้ครับพี่น้องควงทันแล้วก็มันพอเป็นคออยู่ เดี๋ยวเสียกข้าวต่อหลายๆคนก็ดึงเอา ถอยรถมาใส่เอาพี่น้อง ทางนี้ก็พอเขาได้แล้ว มุดใต้ต้นมะขามเทศก็โดนแตนตอดอีก มีหางแตนพร้อม เพิ่นมุดไปก็โดน ทีมงานก็โดนแตนซัดไปอีกแม่นึงว่าซั่นเพิ่นว่าตาแจ้งเลยว่าซั่น สวยครับตัวนี้ก็ได้ ให้ลูกดีแท้ๆยังทับลูกได้อีกหลายรุ่นอยู่ครับเนี่ย สองสามรุ่นได้อยู่ดอก เดี๋ยวสิไล่ เข้าไปหารถครับนะให้คนดึงก็ดึงเพราะคันบ่ย่างก็เท่านั้นล่ะ คันบ่ย่างก็ได้ ต้องรอจังหวะให้มันย่างงัวใหญ่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวสิค่อยรถมันพอเลาะมาได้อยู่ครับข้างหลังนะครับเดี๋ยวมันแคบ เดี๋ยวจะถอยรถมาใส่เอา มันบ่ยอมย่าง งัวใหญ่ต้องค่อยไปหลอมันครับเดี๋ยวบังคับมันหลายเดี๋ยวมันสิดื้ออีก ให้คนข้างหน้าดึงไว้ก็ถอยรถมาใกล้ๆรถ มี พี่น้องกันคอมเมนต์มาอยู่เพิ่นว่าคันงัวนอน เฮ็ดจั่งใดเอาขึ้นได้ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยมันก็ยากอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็ใช้คนนี่ล่ะดึงหลายๆคนบางเที่ยก็ บางเที่ยบางตัวมันก็โก่งเสียกเอาแผงเหล็กล้อมเอา ไล่ไปไล่มาก็ คันมันบ่ขึ้นคันมันโก่งแท้ก็ใช้วิธีหามขึ้นแหละครับตั้งคลิปก่อนๆพู้นน่ะคันมันมันบ่ขึ้นแท้ๆก็มันโก่งนอนก็ต้องใช้วิธีหารถมาแล้วก็มัดดีๆค่อยเอาแผงเหล็กนอนแล้วก็ดึงมันขึ้นเอาค่อยๆนั่นมันขึ้นเอาคันมันดึงนั่นก็เดี๋ยวมันสิเสียงัวก็สิขาดทุนขาดรอนนะครับค่อยๆดึงมันขึ้นเอาเอาขึ้นจั่งใสว่าซั่นก็พอปานกันแหล้วครับพี่น้องบ่มีวิชาดีปานใดดอกคันมันถืกเชือกคันมันโกงอะมีหลายแบบอยู่วิธีก็ได้ครับเอารถที่ว่ามีแผงท้ายก็เอาวางขึ้นค่อยๆเอาเชือกมัดค่อยๆเอาคนหลายๆคนดึงขึ้นมาแล้วก็เอารถดึงค่อยๆขึ้นคันดึงแรงหลายเดี๋ยวมันก็สิเสียงัวอีกก็สิขาดทุนจั่งว่าหั้นล่ะบางเที่ยก็เอาเชือกใส่ขาเดียวบางเที่ยมันลุกครับบ่ลุกก็แล้วไปครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกดติดตามไว้ครับผมว่าคลิปต่อไปสิพาไปซื้องัวหยังครับผมครับสวัสดีครับผม